ทำไมเราต้องยอมสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ด้วยก็ไม่รู้ จะรักอะไรนักหนา เช้ามาก็รัก กลางวันมาก็รัก ค่ำมาก็รัก รักไม่ดูหน้าไม่ดูสายพันธุ์เลย ว่าเกิดมาเพื่อโหดเนี่ย เกิดมาเพื่อโหดเนี่ย เพื่อกัดคนเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลยหรือไง ไม่เข้าใจบ้างเหรอ